โคกหนองนา ตอนแรกเขาทำคูอ้อมไม่หมดเลยนะตรงนี้ทำคูอ้อมไม่หมดเลยแล้วมันเหมือนรถผ่านไม่ได้มั้งตรงนี้เขาก็เลย ให้รื้อ มันก็เลยมีน้ำมาตรงนู้นเริ่มมีน้ำแล้วแต่ดินยังแฉะยังเหนียวอยู่ มันจะเก็บน้ำได้เยอะไหมมันขุดแค่นี้ ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 นั่นเองก็วันนี้นะมาในชุดไม่พร้อมบวกแสดงว่าเราจะไม่ตัดหญ้าแล้วเราจะมาดูอะไรกันมาในที่นา มันมีเรื่องมาดูทุกอาทิตย์จริงๆนะแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงตกหนักมาก อันนี้เสียงอาจจะหายนิดนึงนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่มีไข้ไม่มีอะไรแต่ว่าก็อาจจะมีไอบ้างอะไรเงี้ย แต่คงยังไม่เสียชีวิตเร็วๆนี้ <coughs> น่าจะยังอยู่อีกนานนะครับก็เมื่อคืนมันมีฝนตกใช่ไหมตกที่ ในเมืองเราก็ภาวนาเฮ้ยที่นาอย่าตกเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ หว่านข้าวหว่านอะไรกัน แต่คำภาวนาเราก็เป็นผลนะตอนเช้ามาดูแม่งน้ำเต็มสระเลย <laughs> ก็ชอบนะเวลาฝนตกมันสดชื่นนั่นแหละมันสดชื่น แต่มันนั่นนาไม่ได้ไงปีนี้เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างหลังวันนี้ได้เดินไปดูเมื่อไอ้รอบที่แล้วเหนื่อยเกิน เมื่อวานลืมให้ฝนตก มีหอดหอยเชอรี่ เอา เดี๋ยวจะมีปลาช่อนตัวหนึ่งเดี๋ยวปลาช่อนตัวใหญ่ มันจะค่อยๆจอบแล้วมันจะกระโจนกินทีเดียวแล้วปลาเล็กแม่งกินไม่ทันมัน <coughs> ดูโอ้โหน้ำตอนแรกยังไม่เท่าไหร่แสดงว่าตกหนักอยู่นะแล้วพอมันแฉะปุ๊บรถไถเขาก็นั่นไม่ได้ไง เฮ้ย อันนี้พอเอาหญ้าออกนี่ดูดีหน่อยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องพยายามขยันเล็มพวกแถวเนี้ย เล็มเรื่อยๆไม่ให้มันนั่น ฝนตกมันก็ร่มรื่นดีแหละบรรยากาศมันดีเห็นไหมข้างๆนี้เขานั่นแล้วนะเขาไถแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรได้ต่อนะเพราะว่าน้ำมันตกมาแต่ว่าที่ข้างๆเนี่ย มันอยู่ต่ำกว่าของเราถูกไหม คือเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะของเราอะที่มันจะสูงคือประเภทเปล่งน้ำใส่นาเราเนี่ยอันนั้นหมดสิทธิ์เลยถ้าเปิดปุ๊บน้ำจากนาเราจะไหลลงไปนาเราเขา แล้วมี FC ถามมานะ มันจะมีหน้าจอขึ้นตัว T ตัว R มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะที่ว่าทิป A อ่ะไอ้คำว่าทิป A ทิป B นะไอ้นั่นคือปกติเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำคลิปให้ มันเป็นตัวบอกระยะทางเฉยๆมันรีเซ็ตได้ เอาไอ้นี่ไปให้ปลาเฉย ให้วันละ2ถ้วยพอเพราะว่าหัวอาหาร <coughs> เราซื้อมาก็300กว่าบาท360ประมาณนี้มั้งแต่เราก็ไม่ได้ให้เยอะนะเราให้วันละ2ถ้วย2ถ้วยคือ2ถ้วยนี้แล้วมันก็อยู่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเราก็ซื้อเดือนละครั้งพอเพราะว่าปลามันอยู่ในน้ำมันคงไม่อดตายหรอกมั้ง <laughs> ให้พอเป็นพิธีเฉย ดู ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหลังกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปหยิบเบียร์กัน หยิบเบียร์ แต่กระป๋องหมดมันจะเหลือแต่ขวดไม่เป็นไร <laughs> เป็นขวดก็ได้ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณไม่น่าถึง7 โมงมั้ง6 โมงครึ่งกันตอนนี้ ฝรั่งออกดอกอีกแล้ว ชุ่มชื่นชุ่มชื่น เดี๋ยวต้องมาเล็มหญ้าข้างๆออก อุ้ยอันนี้พี่โรดให้ตอนแรกคิดว่าตายแล้วนะไอ้ดอกกระเจียวตัวนี้ดอกกระเจียวโอ้มันแตกดอกเรื่อยๆเลยไป ตอนแรกมันตายไปแล้วนะ <coughs> โอ้แสดงว่าตกหนักอยู่นี่ดินเปียกหมดเลย เนี่ยพอตกเนี่ยตกพอแต่มันแฉะมันเหนียวแล้วก็แดดออกโอ้ยน้ำขังเลยรอบนี้ นู่น โอ้ หรือว่าจะไม่ทำนาดีป่ะปีนี้ แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ อันนี้เป็นต้นไอ้นั่นอะ ต้นสมอต้นสมอ ก็มาเทียบกันโอ้โห ชิบหายงูอะไรวะเนี่ย เฮ้ย วิ งูอะไร โอ้โอ้นี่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  ลงฝั่งคันดีกว่า โอ้นี่นี่เห็นไหม นี่นี่งูนี่นี่ งูเห่าเนี่ย นี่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  มันงูเห่าหรือมันงูเหลือมเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ก็บอกมันไถไม่ได้ มันเหนียว มันก็เหนียวจริงแหละพอจะแห้งปุ๊บมันก็ตกโอ้ ฝั่งนี้เขาไถไปแล้วของเรายังไม่ได้ไถ แต่มันก็เริ่มมีน้ำเมื่อคืนก็น่าจะพอสมควรแหละ <coughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคาดว่านะ <coughs> คาดว่านะ เนี่ยต้องมาตัดหญ้าหัวคะนา ตัดรอเลยก่อนที่เขาจะเขียวข้าวไอ้ก่อนเขาจะหว่านข้าว โอ้ดูอะโอ้ <laughs> หามึงไง มันเปียก อ๋อแสดงฝั่งนี้เขามีคนไปตัด อ๋อไม่มีไม่มี อันนี้เป็นวิ่งสุดท้ายของเราแล้วนะ นู่นเห็นต้นกล้วยไม่ไกลๆนู่น อันนี้ก็ไม่มีน้ำขังไม่มี โอ้แต่มันเดินลำบากเลย ใส่ต้องมาตัดหญ้า <coughs> เอา ก็ เดี๋ยวจะเดินกลับก่อนแต่ว่าจะกลับทางนี้ทางใหม่ทางที่เขาเพิ่งทำเนี่ย ไม่มีอะไรวันนี้มาเดินดูหญ้าเฉยแล้วก็ตอนเย็นน่าจะพาพี่ต้อมไป เลี้ยงวันเกิดย้อนหลัง <laughs> โอ้ดินอย่างเหนียวไหม โอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกับแต่ใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับใครดูคลิปรถวันพรุ่งนี้เด้อไปละบ๊ายบาย